ชาวโซเชียลยังไม่จบกับประเด็นเงาในแว่นตาแตงโมนิดา เชื่อว่าเป็นพริตตี้ใส่บิกินี่สีดำมารับงาน หากย้อนกลับไปในตอนที่แตงโมเสียชีวิตแรกๆ ก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่ารูปถ่ายของสาวแตงโมที่นั่งอยู่บนเรือก่อนจะเสียชีวิต เมื่อซูมดูที่เงาในแว่นตากันแดด กลับพบเงาผู้หญิงสวมบิกินี่สีดำ ซึ่งไม่น่าจะใช่กระติกหรือแซน เพราะไม่มีใครสวมบิกินี่ ซึ่งงานนี้ก็มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ โดยมองว่าเงาดังกล่าวอาจจะเป็นแค่เงาสะท้อนเท่านั้น แต่จากนั้นไม่นานประเด็นนี้ก็ถูกเคลียร์ออกไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะหนุ่มกรรชัยเผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่า ได้มีการพูดคุยกับกระติกเจ้าตัวยืนยัน ว่าเงาดังกล่าวที่อยู่ในแว่นตาของแตงโมก็คือตัวเอง อย่างไรก็ตาม เรื่องดังกล่าวก็กลับมาพูดถึงอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เพราะมีนักสืบโซเชียลตามตัวเจอแล้วว่าสาวบิกินี่ดำคือใคร โดยในโลกทวิตเตอร์มีการบอกว่า ในวันที่แตงโมนิดาจมน้ำก็มีหญิงสาวรายหนึ่ง จมน้ำเสียชีวิตเช่นเดียวกัน พร้อมได้ขุดภาพหนึ่งขึ้นมา ว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งใส่เสื้อผ้าคล้ายกับที่ปรากฏในเงาแว่นแตงโมนิดา ซึ่งหญิงสาวรายนี้เหมือนว่ากำลังจะลงเรือสปีดโบ๊ทเพื่อขึ้นท่าไปรับประทานอาหาร งานนี้เลยมีการเชื่อมโยง หรือว่าจะเป็นคนเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตอีกหลายคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะคิดว่าภาพผู้หญิงใส่บิกินี่สีดำเอามาจากไหนก็ได้ และยังบอกอีกว่าสาวที่เสียชีวิตในวันเดียวกันกับแตงโมคือชาวต่างชาติ ไม่ใช่พริตตี้อย่างที่ลือกัน งานนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง แต่ส่วนใหญ่ชาวเน็ตเชื่อว่าเงาในแว่นดำไม่ใช่กระติกแน่นอน เนื่องจากชุดที่เธอใส่เป็นเดรสที่ต้องใส่โนบราเท่านั้น หากใส่เสื้อในหรือว่าบิกินี่จะโผล่ให้เห็นชัดเจน